สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ ครับองค์แรกนะครับจะเป็นพระสมเด็จนะฮะ ครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จ โกวัดขุนอินทร์นะครับเป็นพิมพ์3ชั้นนะฮะ นี่ครับสภาพสวยไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่ครับ สมเด็จวัดขุนอินทร์ประมูลนะครับ นี่ยังมีคราบกุอยู่เลยนะ องค์นี้เปิดไว้ที่350 บาทนะครับตรงนี้นะครับ นี่ องค์ต่อมานี่ก็เป็น ขุนอินทร์เหมือนกันนะครับ นี่ แต่องค์นี้ จะมีรอยร้าวหน่อยนะฮะ นี่ครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้ ดูด้านหลังนะครับ เหมือนกล้องไม่ จับโฟกัสเลยนะ ดูด้านหน้านะ แตกไปหมดเลย ขอไปด้วยนะ องค์นี้เปิดไว้ที่250 บาทนะครับ นี่นะ องค์ต่อมานี่จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่มีคราบกุนะ อันนี้พิมพ์ทรงไปเหมือนของ หลวงปู่ลำพูปี02เลยนะครับวัดใหม่มาตารถบางขุนพรหมนะครับ เหมือนกล้องไม่โฟกัสให้นะครับ นี่ ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ นี่ครับ กล้องเลยไม่โฟกัสนะ นี่300 บาทนะครับตรงนี้นะครับ องค์ต่อมานี่เป็นพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ทรง วัดปราสาทนะครับแบบนี้เนี่ย เอกลักษณ์ข้างตัดแบบนี้นะครับ องค์นี้200 บาทนะครับตรงนี้นะครับ องค์ต่อมานี่ เป็นนางพญาเนื้อดินนะครับอันนี้กุวัดดอนลานนะครับ สุโขทัยนะครับ อันนี้เขาว่าหลวงพ่อกวยหลวงปู่เดินหน ปลุกเสกนะครับ องค์นี้200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ องค์สุดท้ายนี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับองค์นี้นะ เป็นรุ่นปลอดหนี้นะครับรวยๆนะครับ นี่นะฮะ อะไรนะว่ายิงไม่เข้านะครับรุ่นนี้นะ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบภาพไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ